เราคบกันตอนไปซัมเมอร์ตอนม หกอะที่อังกฤษ คบกันจนมีน้องเนี่ยแหละ ตอนนั้นพอพี่รู้ตัวพี่ก็สับสน ไม่กล้าบอกใคร เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยอะ
เรื่องอดีตเราจะไม่คุยกันแล้วนะ แต่อยากรู้อนาคต เราสองคนจะทำไง
ถ้าพ่อแม่ผมรู้คงต้องโกรธมากแน่ๆสอบมหาลัยก็ไม่ติด นี่ก็มาเจอเรื่องนี้
ไม่ได้ถามว่าพ่อแม่คิดยังไง แต่ถามว่าเราสองคนจะเอาไงกันต่อ
เอยจะเก็บน้องไว้ค่ะ
จะเก็บไว้จริงๆเลย หมอกยังไม่พร้อมอ่ะ หมอกยังไม่อยากหยุดชีวิตไว้ตรงนี้ เอยก็เหมือนกันนะ เพราะเราสองคนยังต้องมีอนาคตที่ดีนะ หมอกเคยได้ยินมาว่า แค่ไม่กี่สัปดาห์เอาออกมามันก็เป็นแค่เนื้อเยื่อแค่ของเหลวอ่ะ มันยังไม่เป็นตัว แล้วตอนนี้สมัยนี้การเอาออกมันก็ปลอดภัยอ่ะบอกว่าถ้าถ้า
ไอ้หมอก มึงอย่ามาแสดงความเห็นชั่วๆในบ้านกูนะมึงออกไปเลย
พอแล้ว
ขอโทษครับพ่อมึงไม่ต้องเรียกกูว่าพ่อ ลูกกูหลานกูกูเลี้ยงเองได้ไป
พ่อพ่อ พ่อไม่เอาใจเย็นๆ ทำไงดี
ทำไมเขาดูแบบ
เลว ใช่ไหม เขาบอกว่าเขาสับสน เขาพยายามจะอธิบาย แต่พี่ตัดเลยไม่อยากยุ่งแล้ว แล้วยังอยู่ช่วงนี้ก็กลับมาไม่รู้เป็นไรของเขา ไม่รู้คิดอะไรอยู่ แต่เทรับปากกับพี่ได้ไหม ว่าจะไม่บอกพ่อแม่พี่อะ
ไม่ต้องห่วง เทนไม่บอกใคร
วันนี้จะไปโรงเรียนปะเนี่ย ครูจะว่าอะไรไหมมีแผลแบบเนี้ย พี่กลัวเทนจะซวยเพราะพี่
พอดีเมื่อวานเกิดอุบัติเหตุระหว่างซ้อมฟุตบอลนิดหน่อยอะค่ะ วันนี้คุณหมอนัดก็เลยมาช้าค่ะ เนี่ย บอกให้พักผ่อนอยู่บ้านก็ไม่ฟัง
อืมมีความรับผิดชอบดีมาก เออเดือนหน้าเนี่ยจะมีพบผู้ปกครองเพื่อคุยเรื่องเรียนต่อมหาวิทยาลัยอะ ยังไงติดต่อคุณอาเทนได้ยัง
เพิ่งติดต่อได้เมื่อเช้านี้เลยค่ะ
อดินว่าไงบ้างอะครับ
อาส่งคลิปไปให้แล้ว เทนเปิดดูได้เลยนะ
ได้ตั๋วแล้วนะกำลังจะกลับ See you นะจ๊ะ
แค่เนี้ย
อืมแค่เนี้ย
เนี่ยดินรู้หรือยังครับว่าพ่อผมเสียแล้วอะ
รู้
ทำไมเขาไม่พูดถึงพ่อเลย ไม่พูดถึงผมด้วยซ้ำ
ดินเขาก็เป็นแบบนี้แหละ ยิ่งเขารู้สึกเนี่ยเขาก็จะยิ่งไม่แสดงออกอะ
ยังไงอะครับ
มันเป็นกลไกป้องกันตัวของเขาอะ ยิ่งเขาเสียใจเขาก็จะยิ่งนิ่งไม่แสดงออก หรือบางทีก็ รักนะแต่ไม่แสดงออกอะ
ไม่แสดงออก แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราไม่ได้คิดไปเอง ไม่ได้ตีความไปเองอะครับ หรือ จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกจริงๆด้วยซ้ำ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ แต่แพทเป็นแฟนอดิน คงรู้จักเขาดีกว่าผมอะครับ
ก็ไม่แน่หรอก เอาเป็นว่าเดี๋ยวอดินกลับมาเนี่ยเราก็คงรู้เองเนาะว่าเขาคิดยังไง อดินกลับมาบ้านก็คงซ่อมเสร็จพอดี เทนก็กลับไปอยู่กับอา หมดเรื่องวุ่นๆสักทีเนาะ
ครับ พ่อครับ ผมฝากความหวังไว้กับอดินได้ใช่ไหมครับ พี่มาได้ไงอะ
พี่ไปถามเพื่อนเอยมาว่าน้องเป็นใคร ไปได้ข้อมูลมา
แล้ว
เสียใจด้วยนะเรื่องพ่อ
แล้วพี่มาหาผมทำไม
พี่รู้ว่าน้องอ่ะอยู่กับที่บ้านเอยอ่ะ แล้วน้องก็
เทน เรียกผมว่าเทน
พี่มีเรื่องอยากให้เทนช่วยอ่ะ คือ พี่อยากเห็นเซย่าเทนจะส่งมาเป็นรูปส่งไปเป็นคลิปส่งมาเป็นอะไรก็ได้อ่ะพี่แค่อยากรู้ว่าตอนนี้เซย่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่อะ ผมช่วยพี่ไม่ได้ ผมไม่อยากยุ่ง
ตอนนี้พ่อพี่ เพิ่งตรวจเจอมะเร็ง กำลังให้คีโมอยู่ อาการไม่ค่อยดีเลย ตั้งแต่ที่พ่อป่วย พี่ก็เพิ่งรู้ว่า พ่อทำอะไรให้พี่ไว้เยอะมาก พ่อบอกว่าเวลาที่พ่อตายไปพ่อจะได้ไม่เป็นห่วงลูกๆแม่งโคตรจี๊ดว่ะ มันทำให้พี่รู้ว่าพี่ยังไม่ได้ทำอะไรให้เซย่าเลยอะ พี่อยากแก้ตัวนะเทน ถ้าเป็นไปได้ พี่อยากดูแลเซย่ากับเอยนะ อยากพาเซย่าไปเจอพ่อพี่ อยากให้ปู่ได้เจอกับหลานเขาสักครั้ง ก่อนที่อะไรอะไรมันจะสายไปพี่มาหาเทนเพราะคิดว่าเทนน่าจะเข้าใจพี่ดีที่สุดแล้วอะขอร้อง
พ่อครับ ถ้าเป็นพ่อ พ่อจะตัดสินใจยังไง พ่อจะไม่ยุ่งหรือ ก็ได้ คืนนี้พี่กอดติดโทรศัพท์ไว้แล้วกัน ถ้ามีจังหวะเมื่อไหร่ผมจะรีบคอลหา
จริงๆอะเทน ได้พี่จะรอเว้ยนานแค่ไหนดึกแค่ไหนพี่ก็จะรอ จริงๆนะเทนขอบใจมากเลยขอบใจจริง
จังหวะนรกจริงๆ
รู้หรอกแหละว่ามันไม่มีอะไรอ่ะแต่จังหวะมันได้จริงๆ อืมแล้วอยู่บ้านอาเอื้อเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะเซย่าน่ารักดีอ่ะเป็นเด็กสายฮา
เออดีอ่ะเดี๋ยววันหลังพิมพ์ไปเล่นด้วยนะพิมอยากมีน้องอ่ะเห็นพิมเป็นแบบเนี้ยแต่พิมก็รักเด็กนะ
พิมพ์ แล้วนี่พิมพ์มีแฟนยัง
เฮ้ย พี่เจนถามทำไมอ่ะ
ก็เป็นห่วงแล้วรู้วิธีคุมกำเนิดไหม
โทษ
ทำไงไม่ให้ท้องอ่ะรู้ไหม
โอ้ยถามอะไรเนี่ย
โตแล้วก็ต้องคุยมัวแต่เขินอายไม่ทันผู้ชายมันพอดี
รู้สิสุขศึกษาก็มีสอนอินเทอร์เน็ตก็มีให้อ่าน
ก็ดีอ่านให้มันเกินแปดบรรทัดละกันเอาให้รู้จริงๆจะได้ไม่พลาดแล้วถ้าผู้ชายคนไหนมาบอกว่าถ้ารักกันจริงต้องไลฟ์สดๆไม่ใส่ถุงอย่าไปยุ่งกับมันนะพวกเนี้ย พวกผู้ชายเห็นแก่ตัว
ฟิลมีพี่ชายมันเป็นแบบนี้นี่เอง
แล้วถ้าพลาดขึ้นมา รีบปรึกษาผู้ใหญ่ อย่าตัดสินใจกันเองแบบเด็ก
โอ้ยอย่างกับตัวเองผู้ใหญ่มากอะได้ข่าวว่าห่างกันแค่สองปีนี่
ๆเออว่ะ ก็จริง
เอ๊ะ
ถ้าพี่หมอกเขาอยากดูแลเซย่าบ้าง พี่คิดไงครับ
คิดว่าเป็นไปไม่ได้คนอย่างหมอกไม่มีวันเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใคร
เอ้ยลงมาช่วยแม่ในครัวหน่อยลูก
ค่ะแม่ อ่ะพี่ฝากดูแลเซย่าหน่อย
ฮัลโหลเทน
เบาๆนะพี่ปิดไมค์ได้ก็ดี
ดูอย่างเดียว
เทน